สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ สี่ King อาชีวะยุค เก้าสิบ เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนวสวมบทบาทโรงเรียน สี่ King นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปทัวร์เซิร์ฟ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนว สี่ King นะครับ ก็คือมันจะมีโรงเรียนที่ต่างสถาบันกันอยู่นะครับ ถ้าเราเห็นหน้าหรือว่าเห็นโรงเรียนอื่นนะครับ เราสามารถที่จะพาพวกเราไปบวกได้เลยนะครับ หรือว่าเรามีคนเดียวอยากจะบวกคนเดียวก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าไม่น่ารอดนะครับ แบบนี้เลยนะ <laughs> หรือว่าถ้าเราเปรี้ยวหน่อยนะครับ ก็ไปกับเพื่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปที่โรงเรียนอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเปิด story ได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องเปิดนะครับ เซิร์ฟนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้าใครใส่ shop ไม่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะตีได้เลยนะครับ ไม่ผิดกฎภายในเซิร์ฟนะนี่ยืนตรงครับจังหวะนี้ ก็คือทุกเวลา หกโมงของทุกวันนะครับ จะมีเพลงชาติแบบนี้ออกมาเลยนะครับ อย่างเฟี้ยวครับเซิร์ฟนี้ นี่ครับ โอ้ย รู้สึกว่าแอดมินจะล็อกไว้ด้วยนะครับ ก็คือตอน หกโมงแล้วก็มีเพลงชาติขึ้นมานะ เราจะเดินไม่ได้นะครับ แล้วก็ยืนตรงแบบเมื่อกี้แหละนะครับ หลังจากที่เราฟังเพลงชาติจบนะ หรือว่ายืนตรงจบนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเดินได้แบบปกตินั่นเองครับ เอ้ย อันนี้เฟี้ยวดีนะครับ ระบบนี้แบบว่าสมจริงนะ อารมณ์แบบแนว roleplay เนาะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะ เด็กใหม่ทุกคนอย่าลืมมารับของขวัญฟรีตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแจกตังค์หมื่นห้าแจกไม้เบสบอลด้วยหนึ่งอันนะครับ เอาไว้ตีหัวใครๆแถวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดเกิดไม่แนะนำให้ตีนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มรถให้หนึ่งอันนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาสุ่มดูนะว่าจะได้รถคันไหนนะครับ นี่เลยเป็นวงล้อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะว่าจะได้คันไหนนะครับ นี่เลยครับผมได้รถบูโรน่ามาไม่น่าใช่นะครับ เป็นรถยนต์หนึ่งคันนั่นเองครับ ก็สามารถเสกได้เลยนะครับ จากฝั่งนั้นนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นจุดเกิดนะครับ จุดเกิดมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือห้ามทำ damage นะครับ นี่เป็น safe zone แล้วก็จะมีโต๊ะบาคาร่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเสี่ยงดวงนะครับ แต่ว่าถ้าเด็กใหม่ทุกคนนะครับ ต้องมาสุ่มโรงเรียนตรงนี้ด้วยนะครับ กด N เท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็จะสุ่มโรงเรียนแล้วก็ warp ไปยังโรงเรียนที่เราจะได้อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่โรงเรียนอินนะครับ นี่อินทรอาชีวะว้ามีระบบเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนที่ผมสุ่มได้นะครับ ก็จะเป็นอินอาชีวะนะครับ อินทรอาชีวะโคตรเท่เลยนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะได้โรงเรียนไหนนะครับ และตอนที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับตู้เซฟตรงนี้นะ จะเบิกของได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเบิกออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นไม้เท้ากายสิทธิ์ตัวนี้นั่นเองครับ สามารถที่จะเบิกออกมาใช้ฟรีเลยนะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์ว่าตู้เซฟก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าตู้เซฟนะมันจะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมี skin ของโรงเรียนที่เราอยู่นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตู้อาวุธนะครับพอกดแล้วก็จะได้ไม้เท้าตัวนี้แหละนะครับมาใช้แบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ตรงโรงเรียนของเรานะครับทุกโรงเรียนเลยนะจะมีโต๊ะเรียนแบบนี้เลยนะครับที่อ่านหนังสือนี่ที่เรียนหนังสือเนาะ <laughs> สำหรับการเรียนตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะครับก็คือเราเรียนหนึ่งครั้งเราจะได้กระดาษมาหนึ่งหน้านะครับให้เราเก็บให้ครบสี่หน้าถ้าเราได้สี่หน้าแล้วนะครับเราจะต้องมา process เป็นกระดาษหนึ่งอันนั่นเองครับเราก็จะได้หนังสือมาหนึ่งเล่มนะและทีนี้เราก็ทำแบบนี้แหละให้ครบห้าสิบครั้งนะครับแล้วเราก็จะได้สมุดเรียนมาห้าสิบเล่มนะหลังจากที่เราได้มาครบห้าสิบเล่มแล้วนะครับเราก็มา craft ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นการเลื่อนชั้นปีนะถ้าปีที่หนึ่งนะก็จะใช้หนังสือเรียนห้าสิบเล่มนั่นเองครับนี่เลยแล้วก็โอกาสในการตีติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแบบนี้เลยนี่ตอนนี้ผมได้เลื่อนชั้นเป็นปีที่หนึ่งแล้วนะครับผมก็จะสามารถที่จะ craft อาวุธในปีที่หนึ่งได้นั่นเองเนาะถ้าอธิบายง่ายๆแบบนั้นนะครับถ้าเราอยู่ชั้นปีที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาวุธของเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับก็จะเป็นอาวุธที่ปลดล็อกนะอย่างเช่นถ้าเป็นปีหนึ่งก็จะตีไม่แรงเนาะถ้าเป็นปีสองปีสามก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับนี่แล้วก็ด้านบนนะจะมีจุดนอนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมีเตียงนอนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าในเซิร์ฟนี้ก็มีระบบง่วงนอนนะนี่เลยอันนี้เรายังไม่ง่วงนะครับก็เลยยังนอนไม่ได้นะและสำหรับเซิร์ฟนี้รับหน่วยงานจำนวนมากนะครับพวกหมอตำรวจช่างต่างๆนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ที่ Discord ใต้คลิปเลยนะครับมีอะไรติดต่อแอดมินเลยนะครับเซิร์ฟนี้นะที่ Discord เท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆกับรถสีฟ้าโคตรสวยนะครับคล้ายๆกับ อาร์ สามสิบสอง เลยนะครับคันนี้เป็นรถ donate นะครับไม่มีขายภายในเซิร์ฟนะครับถ้าใครอยากเท่ติดต่อแอดมินได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับที่ Discord นั่นแหละนะครับราคาแค่หนึ่งร้อยวอเท่านั้นนะครับสนับสนุนเซิร์ฟนะครับนี่โอ้ดูดิมันแรงมากว้าอันนี้ไม่ได้ drift นะครับเป็นว่ารถมันแรงนี่เลย และตอนนี้นะเรากำลังจะพาทุกคนไป craft อาวุธนั่นเองครับแล้วก็อธิบายด้วยนะครับว่าเราจะ craft อาวุธพวกนี้ได้ยังไงนั่นเองครับเพราะว่ามันมีความต่างที่ชั้นปีใช่ปะนี่โอ้ดูดิขับรถคันนี้สาวตึมแน่นอนนะครับสีฟ้าสีฟ้าอันนี้ยังไม่แต่งเท่านั้นนะครับเป็นรถ standard เนาะ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วครับจะเป็นจุด craft นะครับนี่มีกราฟฟิตี้โคตรเท่นะครับอยู่บนพื้นด้วยนะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้ก็จะมีอาวุธ craft ต่างๆนะครับจะเป็นแนวประชิดเนาะและมันก็จะบอกเราด้วยนะครับว่าชั้นปีไหนจะ craft ได้นะครับอย่างเช่นสนับมือนะก็จะเป็นชั้นปีที่หนึ่งนี่ไงเป็นชั้นปีที่หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอ่าไม้เบสไอ้ไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟเพราะว่าไม้เบสแจกทุกคนอยู่แล้วนะครับแจกยกเซิร์ฟเลยนะครับไม้กอล์ฟนี่ถ้าเป็นไม้กอล์ฟต้องเป็นชั้นปีที่สองนะครับส่วนถ้าเป็นคาตาน่าล่ะ ถ้าเป็นคาตาน่าชั้นปีที่ห้าเลยนะครับนี่มันก็จะแตกต่างกันไปนะเราต้องเลื่อนชั้นปีด้วยนะครับเราถึงจะ craft พวกคาตาน่าได้นะครับหรือว่าอาวุธอื่นๆนะที่เราอยากได้นะครับและในเซิร์ฟนี้เราต้องทำมาหากินด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานฆ่าไก่นะครับนี่ผู้โชคร้ายจะต้องโดนเราฆ่านะครับนี่ เป็นเด็กแว้นสี่ King แล้วนะครับ จะต้องมีงานมีการทำด้วยนะครับ และในเซิร์ฟนี้นะครับ พวกงานต่างๆนะครับ จะมีจุดแบบนี้บังไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะมาเกรียนเรานั่นเองครับ นี่เป็นเซิร์ฟสี่ King ที่ป้องกันเกรียนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นงานเก็บไก่ปกตินี่แหละครับ แล้วก็มีเงื่อนไขในการเก็บไก่ด้วยนะครับ งานเก็บไก่นี่เราต้องเก็บไก่มาให้ได้สี่ตัวถึงจะ process ได้หนึ่งครั้งนะครับ นี่แบบว่าเงื่อนไขง่ายๆเลยนะ แล้วก็เล่นแบบชิวๆนะครับอ่ะตอนนี้เราเก็บได้สมมุติว่าเราได้สี่ตัวแล้วนะ เราจะต้องวิ่งมา process ตรงนี้นะครับ นี่มันจะเป็นเอ่อที่แพ็คไก่นะครับ เราก็มาแพ็คตรงนี้แหละนะครับพอเราได้แพ็คไก่แล้วนะ เราก็นำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับ นี่เซิร์ฟนี้เล่นงานง่ายนะครับนี่เลยแพ็คไก่หนึ่งอัน และหลังจากที่เราทำงานแล้วสามารถที่จะมาขายได้ที่ตลาดตรงนี้เลยนะครับ และส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟแนวสี่ King เล่นอยู่ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็คือเล่นได้แบบแนวสี่ King แล้วก็แบบแนว roleplay ด้วยนะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม